ยากแน่นอนอยู่แล้ว ให้คนวาดรูปเล็กๆในแค่นั้นเป็นแค่ลายดินสอมันก็ยากมากแล้วไอ้ความยากต้องพูดถึงยากอยู่แล้ว แต่เห็นแบบแล้ว มันอยากแกะอันนี้สำคัญกว่า อารมณ์ร่วมในงานเลยเห็นแบบแล้วมันกระแทกอารมณ์พอกระแทกอารมณ์พอกระแทกอารมณ์พอมันแกะออกไปมันก็แกะด้วยอารมณ์ งานก็เลยออกมา อาจจะ5 วันแล้วพัก อาจจะ3 วันแล้วพัก แต่รวมทั้งหมด2 อาทิตย์ถ้าอารมณ์มันไม่ต่อเนื่องมันก็แกะไม่ได้ถ้ามันไม่นิ่งสมาธิมันไม่นิ่งพอ มันก็แกะไม่ได้ แตกต่างในถ้าในด้านการแกะนี่คงไม่ต่างเพราะว่าก็ใช้มือใช้มีดแกะเหมือนกันใช้เนี่ยสองมือในแกะเหมือนกัน แต่ไอ้ความยากง่ายนั้นแน่นอนมันยากมัน งานมันเป็นอารมณ์เหรียญทั้งอารมณ์ ถ้าแกะอารมณ์ขาดช่วงหรือไม่เข้าใจอารมณ์งานอย่างเงี้ยงานมันจะไปด้วยกันไม่ได้ พอส่งแล้วมันจะขาดอารมณ์ ไม่รู้นรกไม่รู้สวรรค์ไม่รู้คนไม่รู้ภัยอย่างเงี้ยแกะแล้วมันจะขาดอารมณ์ ร้อยทั้งหมดหมายถึงว่าร้อยทั้งหมดทุกอย่าง ทั้งหมดทุกอย่างที่คุณเห็นในเหรียญทุกอย่างนั่นคือสด เพราะว่าถ้าทำด้วยปั้นย่อได้หรือ CNC ได้ทั้งประเทศคุณทำเหมือนผมได้ ครับถูกครับแล้วก็ มือแล้วก็มีดแล้วก็สมอง แล้วก็ ความหลงใหลในงาน คนคนหนึ่งจะนั่งอย่างนี้ วันหนึ่งวันละ10 ชั่วโมงแบบนี้โดยไม่ขยับอย่างนี้มันต้องหลงใหลไหม ผมนั่งอย่างนี้ทุกวันวันละเป็น10 ชั่วโมง17 ปี ถ้าสมัยก่อนก็จะแก่ประมาณวันหนึ่งก็10 กว่าชั่วโมง งานแกะสด มันเหมือนงาน ศิลปะที่ทำด้วยมือเหมือนงานบนผนังถ้ำเมื่อ หลายหมื่นปีหลายเป็นล้านปีก่อนอย่างนี้มันมีงานที่ทำด้วยมือ ขนาดงานที่ผ่านมาเป็นหมื่นปีพันปีร้อยปียังมีค่าขนาดนั้นแล้วงานผมเป็นงานมือต่อไปมันก็มีค่าเหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณครับพี่โต้งสำหรับนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ